เอามือแล้วขึ้นมาตี ให้พร้อมกันเอาใหม่เอาลงใหม่ ขอบคุณชาวนา ขอบคุณชาวนา ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดิน
ก็บังเอิญว่าภายในใจ มีแต่เธอคนเดียวข้างใน ความรักที่มีมากมาย จึงเทให้เพียงเธอ ยังอยากเติมอะไรลงไป ในทุกครั้งที่เราได้เจอ ให้รักของเรามันดี อยู่เสมอเธอว่าไง อย่างเดิมมันก็ดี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 แต่อยากดีมากกว่าเดิมเดิมเดิมจะได้ไหม ยิ่งเพิ่มเติมรักให้สองเราเท่าไร ก็ยิ่งทำให้รักมากมายขึ้นเท่านั้น อยากทำให้รักในทุกทุกวันของเรามีความหมาย ขอเพิ่มเติมรักได้ไหมอยู่อย่างนี้ ให้แต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ หยุดที่เธอแล้ว แต่ไม่หยุดเพิ่มเติม ความรักที่ให้ไป ต่างคนรู้ว่าเรามีกันแต่บางครั้งเพื่อความมั่นใจ
ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 ตุลาคม พ.ศ.
ฉันควรทำอะไรที่เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือน
2553 ณกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา
อยากให้เราเติมเต็มให้กัน ให้ความรักไม่ถูกลบเลือน ไม่มีคำว่าเหงามีแต่ฉันในหัวใจ
และกัน ดังนั้น
อย่างเดิมมันก็ดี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 แต่อยากดีมากกว่าเดิมเดิมเดิม
ในการจัดการอบรม ผู้นำนักเรียนของโรงเรียน
จะได้ไหม
ในครั้งนี้
ยิ่งเพิ่มเติมรักให้สองเราเท่าไร
ในการอบรมครั้งนี้อยากให้นักเรียนนำความรู้ต่างๆนะครับไป
ก็ยิ่งทำให้รักมากมายขึ้นเท่านั้น
ปรับปรุงพัฒนานะครับไปประยุกต์ใช้กับชีวิต
ในทุกทุกวันของเรามีความหมาย ขอเพิ่มเติมรักได้ไหมอยู่อย่างนี้ ให้แต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ หยุดที่เธอแล้ว
จัดแถว
แต่ไม่หยุดเพิ่มเติมความรักที่ให้ไป
ช้างไม่รู้ว่าสีอยู่ที่หน้าเสาธง นะต่อไปนี่
ดียังไงก็ดี
หมอบให้นอนอยู่ในน้ำกับพื้นดินเลยทีนี้ก้อนหินเลย
อยาก ดีมากกว่าเดิมจะได้ไหม
ถ้าช้าง หมดลุกทั้งหมดจัดแถว
ยิ่งเพิ่ม เติมรักให้สองเราเท่าไร ก็ยิ่งทำให้รักมากมายขึ้นเท่านั้น อยากทำให้รักในทุกๆวันของเรามีความหมาย ขอเพิ่มเติมรักได้ไหมอยู่อย่างนี้ให้แต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ หยุดที่เธอแล้วแต่ไม่หยุดเพิ่มเติมความรักที่
จังหวะที่สองครับ ต่อไปไม่ต้องนับ ไม่ต้องผิดจังหวะทำติดต่อกันไปเลยทั้งหมดขวาหัน พับ
หนึ่ง
จังหวะที่สองพับ
สอง
อีกครั้งหนึ่ง ซ้าย จังหวะที่หนึ่ง พับ
หนึ่ง
สองพับ
เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศ
จังหวะที่สองพับ
ตลอดมา
ต่อไปเป็นการเปิดจังหวะ
ทั้งที่รู้ตัวเองว่าเป็นที่ต้องกา
ไม่ต้องนับ ทำติดต่อกันไปเลย ทั้งหมดซ้าย
ร
หัน
มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมแรงแรงเท่านั้น รู้ดีว่ามัน
มีสติหน่อยทุกคนนิ่ง
จริง โลกข้างนอกของเธอไม่ใช่
อย่าซื้อเสียงดิ เฮ้ยไอ้นั่นมองหน้ากูแต่กูมีแฟนแล้วหน้ามองไหม ซบหน้าหน้านี้
เพราะแสงตะวันก็ยังคงเธอ
เร็วดิมาถืออะไร ระดับป.1 2 3 4 5 6ไอ้ซ้ายไม่รู้ได้ไงมอง
เป็นคำถามกับฉัน
ผู้นำ
ก็ยัง
คุยอะไรนะ มอง
รู้เธอ จะมีข่าวดี
ไม่มี
เธอ
ที่ครูให้พวกเธอบอกว่าอาจารย์ไม่ถ่าย
ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร
ได้รับอันตรายถ้าเราปฏิบัติตามคำสั่งครูฝึกนะ
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
ดึงนี้มันก็ไม่เห็นเป็นไร
ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่เป็นแค่
ขาตึงลูกขาหลังไปเอ็นหลังไป
เพื่อนเท่านั้น
กำหลวม
จะคิดทะเยอทะยานทำไมก็รู้ดี เส้นที่เธอคิดไว้ ให้เป็นได้แค่เท่านี้ก็เหมือนทุกที เมื่อเธอมีเธ ของ ไปดีนะ สู้ๆค่ะ ก็รู้ก็เข้าใจ ดี แต่ยังห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย
อย่าได้เต็มฝ่าเท้า
เห็นเธอกับเขา
ยันไม่ก็ได้ให้เต็มฝ่าเท้า
ที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
คนหนึ่งแล้วหน้ากู หน้ามา ไม่เป็นไรหรอก โรงเรียนอย่ามองมองมาข้างบนมองมาข้างบน มือขวาอยู่หลังหน่อยนึง นั่นแหละทำได้แล้วเก่งจะตายไป
เธอเป็นของเขา
ไปรอบไหม
ก็รู้ก็เข้าใจด
มานี่หนึ่งคนแล้วนักเรียน
ี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ
มือขวาอย่าปล่อยเชือกดิ มือซ้ายจับเรียนขาเท้าอีก
แยกขาออกฟาง
รักเธอ
เอ็นตัวข้างหลัง
โอเค
มองมาข้างบน
มองมาข้างบนนักเรียนมองมาข้างบน
บน มองมาข้างบน
เมื่อมองเห็นเธอกับเขา
มองมาข้างบน ทำหลวมๆเวลาลงอ่ะ
ที่ไร ยังตัดใจจากเธอไม่ได้สักที และผู้ชายคนนี้
อะไรบางทีคิดไป น้องบอกให้แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเหรอ
เอานี่ไป ถือไปหาครูผู้ชายอ่ะ
ดึงเท้าขึ้นไปอีกดึงเท้าไปอีก
เดินมาเร็ว
แยกคู่หนึ่ง
ขาสองข้างขี่พร้อมกันยันพร้อมกันไป ไป แยกขาออก แยกขาออก พร้อมกับขาถือหัวลูกเรียนขาหลังขาหลังเอ็นตัวไปตัวขาหลังกับพื้น หลังไปแยกขาออก ยันให้เต็มฝ่าเท้ายันฝ่าเท้าแยกขาออกแยกขาออก ขาสองข้างยันพร้อมได้พร้อมกันแยกไป ขาตึงกัน ยันกระดานพร้อมกัน ขาหลวมโดด
อุ้ย บีสายจะเป็นกำลังใจให้บีนะ
ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ ชีวิตดีๆมันอยู่ที่ไหน รักที่มีกันบน โลกหาย
ตบมือช่างตำข้าว ถ้ามีเมียแล้วฉันจะมี ไหนนะชวนมาฉัน
แดงเหลืองชมพูนับ1 ถึง 10ต้องเป็น1 2 3 4 6นั่งลง นั่งลง อย่างสี่ ต่อไปอีก3 วัน อะไร
เท้าดิลงเท้า
ชีวิตดีๆมันอยู่ที่ไหน
เพื่ออะไรเนี่ยฮะ เอาค่าปรับไปเลยมัดเองมัดฟรีไม่ใช่มัดให้ จ่ายตังค์เลยมา200มาเลย